ห้า วิธีรักษาฝ้าที่บ้านด้วยตัวเอง แบบง่ายๆ ด้วยวิธีธรรมชาติค่ะ ฝ้าคืออะไร ฝ้าคือโรคผิวหนังชนิดหนึ่งที่เราจะรักษาหรือว่าไม่รักษาก็ได้ มีผลต่อจิตใจเป็นอย่างมากเลยค่ะ เพราะว่าเราไม่อยากเป็นฝ้าถูกต้องไหมคะ ฝ้าเนี่ยเกิดจากเม็ดสีผิวที่ทำงานผิดปกตินะคะ ทำให้ ผิวเนี่ยกระด่างกระดำ เกิดได้ทั้งใบหน้าเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าผาก อ่า คาง หน้าแก้ม โหนกแก้มนะคะ หรือว่าเหนือริมฝีปากบนจมูกก็เป็นได้ ซึ่งสามารถเกิดได้ทั้งในชายแล้วก็หญิงเลยค่ะ เราเนี่ยเกิดฝ้าได้ยังไงนะคะ จริงๆแล้วฝ้าเนี่ยเกิดได้จากหลายสาเหตุมากเลยค่ะ แต่สองสาเหตุใหญ่ๆนั่นก็คือแสงแดดแล้วก็ฮอร์โมน ซึ่งฮอร์โมนในผู้หญิงจะเป็นเยอะกว่าผู้ชาย ผู้หญิงผิวคล้ำมีแนวโน้มนะคะ เป็นมากกว่าผู้หญิงผิวขาว ผิวจะมีความไวนะคะ ต่อฮอร์โมนเอสโตรเจน แล้วก็โปรเจสเตอโรน ซึ่งตัวเนี้ยจะช่วยควบคุมลักษณะทางเพศนะคะ ของเพศหญิงควบคุมประจำเดือน มวลกระดูกนะคะ ส่งผลต่ออารมณ์และก็การนอนหลับนะคะ หรือว่าตัวโปรเจสเตอโรนเองก็ดีจะช่วยควบคุมมดลูกนะคะ รวมถึงเต้านมในการตั้งครรภ์ด้วย ซึ่งอีกอย่างหนึ่งที่ผู้หญิงหลายคนเป็นนั่นก็คือการทานยาคุมกำเนิดนะคะ การตั้งครรภ์ แล้วก็วัยหมดประจำเดือน ซึ่งมีผลทำให้ตัวฮอร์โมนโปรเจสเตอโรน แล้วก็เอสโตรเจนนะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงนั่นเองค่ะ การทานยาคุมกำเนิดนะคะ ต่อเนื่องกันเป็นระยะเวลานานๆ ก็ทำให้เกิดเป็นฝ้าได้เช่นเดียวกัน เรียกว่ารังสี ยู วี นะคะ ส่งผลการรบกวนต่อเมลานินในผิวนะคะ ทำให้เกิดเม็ดสีผิวมากกว่าปกติ เครียดนอนไม่หลับ การกินอาหารการพักผ่อน ก็ส่งผลทำให้หน้าของเราเป็นฝ้าได้เช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งก็อย่างที่รู้กันว่าฝ้าเนี่ยเกิดได้ทั้งในชายแล้วก็ในหญิง ส่วนผู้ชายส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝ้าแดด ซึ่งจะรักษาหายเร็วกว่าฝ้าหญิง ห้าวิธีในการรักษาฝ้าด้วยวิธีธรรมชาติทำได้ง่ายๆในบ้านเลยค่ะ ถ้าใครมีหนึ่งเลยนะคะ ถ้าใครมีว่านหางจระเข้ปลูกที่บ้าน อย่างที่รู้กันว่าว่านหางจระเข้เนี่ยสามารถลดอาการอักเสบเพิ่มความชุ่มชื้นได้ ตัวว่านหางจระเข้เนี่ยจะมีความอ่อนโยนนะคะ แล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวอย่างรวดเร็ว แต่ที่ต้องระวังคือตัวยางนะคะ ถ้าเป็นไปได้อยากให้ใช้เป็นสารสกัดมากกว่า หรือเราเอาไปล้างทำความสะอาดให้ยางหมดก่อน แล้วค่อยทำการมาร์กผิวด้วย ว่านหางจระเข้ค่ะสองคือน้ำมะนาว น้ำมะนาวเนี่ยจะเป็นตัวกรดนะคะ หรือว่าเป็นสารฟอกขาวที่ช่วยในการผลัดเซลล์ผิว ซึ่งตัวนี้จะมีความรุนแรงนะ ถ้าเราใช้แล้วเกิดความระคายเคืองอักเสบแล้วก็อาจจะเป็นมากขึ้นนะคะ แสบแดงคันขยื่อผิวไหม้นะคะ หรือว่าผิวบางนะคะ ซึ่งค่อนข้างที่จะมีความเสี่ยงสูงนะเบียร์ว่า เพราะว่าตัวน้ำมะนาวมันกัดผิวนะคะ ทำให้มีโอกาสที่จะเกิดความรุนแรง แล้วก็อันตรายมากกว่าการใช้เป็นตัวสารสกัดที่อยู่ในตัวครีมนั่นเอง เพราะฉะนั้นการใช้นะคะ จะต้องมีความระมัดระวังเป็นอย่างมากเลยค่ะ สาม นั่นก็คือชาดำ ซึ่งชาดำเนี่ยรสฝาดของชาดำนะคะ จะช่วยปลอบประโลมผิวนะคะ แล้วก็ลดการสร้าง ลดการอักเสบนะคะ เพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิวด้วยวิธีธรรมชาติ คือการเอาสำลีนะคะ ไปชุบชาดำเนาะ แล้วก็เอามาวางบนใบหน้านะคะ สักตอนเช้าครั้งหนึ่ง แล้วก็ก่อนนอนครั้งหนึ่ง ก็จะทำให้ฝ้าเนี่ยดูจางลงได้ อันนี้ไม่น่าอันตรายทำได้ทุกคนค่ะ สี่เลยนะคะ นั่นก็คือ ตัวขมิ้นชัน ตัวเนี้ยจะมีคูโคมินนะคะ ซึ่งเป็นสารประกอบหลักของขมิ้นชัน มีสารต้านอนุมูลอิสระต้านการอักเสบ อันนี้ดีเลยนะ ช่วยในการป้องกันรังสี ยู วี แล้วก็ยับยั้งการเกิดเม็ดสีเมลานินในผิวหนังได้ดี คือช่วยในการทำงานของเม็ดสีผิวให้ทำงานเป็นปกติมากขึ้นนั่นเองค่ะ ตัวโคคูมินเนี่ยคือจะช่วยลดรอยด่างดำ รอยแดง รอยแผลเป็นต่างๆนะคะ วิธีการทำก็ง่ายมาก เอาตัวขมิ้นชันนะคะ ที่เป็นผงเนาะ ผสมกับนมจืดนะคะ แล้วก็พอกใบหน้าไว้ ตัวนมจืดจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวได้ด้วยนะ ทำแบบนี้นะคะ อย่างน้อยสัปดาห์ละสองครั้งก็จะทำให้ฝ้าของเราดูจางได้ค่ะ ห้าเลยนะคะ คิดว่าทุกบ้านจะต้องมีแน่นอน เพราะว่าเอาไว้ทำยำเอยกับข้าวเอยนะคะ หรือว่าต้มยำมะเขือเทศนั่นเองค่ะ หลายคนก็อาจจะชอบกินมะเขือเทศจิ้มเกลือเนาะ พริกเกลืออร่อยอร่อย มะเขือเทศเนี่ยนะคะ มีประโยชน์ในการรักษาฝ้าที่เกิดจากแสงแดด ไลโคปีนจากมะเขือเทศจะช่วยป้องกันผิวที่เกิดจากความเสียหายเมื่อโดนรังสี ยู วี นะคะ ความร้อนทั้งในระยะสั้นแล้วก็ระยะยาว โอ้ มันดีมากเลยเนาะ สูตรมาร์กมะเขือเทศนะคะ ก็คือจะผสมกับน้ำมันมะกอกนะคะ ผสมให้เข้ากันใช้สัปดาห์ละสองครั้งจะช่วยทำให้ฝ้าของเราดูจางลงได้ค่ะ แล้วก็ไม่ระคายเคืองกับผิวหนังนะคะ เหมือนน้ำมะนาวด้วยนะ คือว่านหางจระเข้ น้ำมะนาว ชาดำ ขมิ้นชัน แล้วก็มะเขือเทศนะคะ การรักษาฝ้าทำได้ง่ายๆ แต่ต้องใช้ระยะเวลาและความอดทนนะคะ ถ้าเราต้องการประหยัดเงิน ประหยัดเวลาที่จะเดินทางไปคลินิกนะคะ ลองทำตามที่เบียร์บอกก่อนนะ แต่ถ้าไม่หายนะคะ ค่อยหาครีมรักษาหรือว่าปรึกษาเบียร์โดยตรงนั่นเองนะคะ เพราะว่าเบียร์มีผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในการรักษาฝ้าทำให้ปลอดภัยแล้วก็รวดเร็วมากขึ้น เป็นลิขสิทธิ์ที่นำเข้าจากฝรั่งเศสมา ยี่สิบห้า ปีแล้ว ที่สำคัญทุกคนถ้าทุกคนไปทำตามวิธีธรรมชาติแล้ว อย่าลืมทาครีมกันแดดนะคะ เลือกค่า เอส พี เอฟ ย่ออะไรก็ได้นะคะ เป็นค่า เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกนะคะ ทาปริมาณ สอง ข้อนิ้วมือหรือขนาดเท่า หนึ่งเหรียญสิบ เป็นอย่างน้อยนะ ทาเช้านะคะ ถ้าต้องเจอกับแสงแดดรังสี ยู วี แรงๆนะ เราก็ต้องทาช่วงบ่ายอีกครั้งหนึ่งนะคะ รักษาฝ้าได้ง่าย ไม่ยาก เพียงแค่ใช้ระยะเวลาและความอดทน อดทนต่อใจตัวเอง อดทนต่อใจ ต่อคำพูดรอบข้าง แล้วก็อดทนต่อระยะเวลา ฝ้าของคุณสามารถจางแล้วก็หายได้แน่นอน บ๊ายบายค่ะ ปรึกษาได้นะคะ ถ้าใครที่มีปัญหาผิวค่ะ